ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ เรายังมีองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยอยู่เหมือนเดิมในท้ายคลิปนะครับดูให้จบเถอะพี่นะวันนี้ได้ของมาเยอะเลยครับพี่ ผมมีควายธนูครับขนาดบูชา เนื้อดินผสมว่านนะพี่นะนี่องค์ใหญ่นะ หลวงพ่อน้อย นี่สวยมากครับ สวยมาก นี่ขนาดบูชานะพี่นะ นี่ เนื้อดินผสมว่านครับพี่นี่ตัวที่หนึ่ง หนึ่งพันบาท ตัวที่สองไปดูครับ นี่ครับตัวละพันพี่ ถ้าเอาสองตัวลดได้นะพี่ลองดูครับ ยกต้นเลยพี่ ควายธนู ขนาดดูบูชาพี่ดินผสมว่าน หลวงพ่อน้อยเดิมๆเลย สวยมาก มีนี่ครับพี่ พระขัน อ่ะเขาเรียกคาถาหรืออะไรเนี่ยพี่ คราวนี้อันนี้เป็นเขาอะพี่บนเป็นเขากวาง นี่ครับทำมาแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็ฝนแบบเนี่ยครับ นี่ก็น่าจะเป็นเขานะพี่นะเขาเหมือนกัน ข้างหลัง นี่ครับ นี่ครับพี่น่าใช้น่าใช้พี่น่าใช้อันนี้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพี่ เจ็ดร้อยครับ ดูมีดพี่มีด นี่ ยาวห้านิ้ว นี่มีหลวงปู่สุข นะ ใช่ปะแป๊บนึงนะพี่ ทีก็จำไม่ค่อยได้ ใช่ครับมีหลวงปู่สุขพี่จานเต็มเลย แล้วปากคอมะขามเท่าครับพี่ นี่ครับ ห้านิ้วครับพี่ ใบมีดยาวห้านิ้ว หนึ่งพันสามร้อยบาท พี่ดูมีดมีดเนี่ยมีดสวยเยอะๆวันนี้มีสี่ด้ามสวยมาก แล้วก็อีกหนึ่งด้ามนี่มีดหลวงพ่อเดิม นี่พ่อเดิมครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับพี่ห้านิ้วจานสวยมากใช่ไหมเออใช่ครับพ่อเดิมครับพี่ มีดหลวงพ่อเดิมครับสวยสุดๆ หนึ่งพันสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับมีดพ่อเดิมห้านิ้ว ครับชอบมีดทักมาได้ครับพี่ ส่วนนี้มีด มีหลายเกจิอาจารย์นะผมได้มาครับ นี่มีด หลวงพ่อเขียน ห้านิ้วครับพี่มีหลวงพ่อเขียนครับ มีหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนนี่จังหวัดพิจิตร สวยมาก จานเต็มเลยพี่ พันสาม น่ามา มีหลวงพ่อกวย มีหลวงพ่อกวย สวยมากครับพี่ นาคเกี้ยว ลายนาคเกี้ยว มีหลวงพ่อกวย พันสาม แหมได้ละพันสามพี่ ปกติไลฟ์พันห้าพันห้านะนี่ผมลดพันสามให้แล้วเนี่ย ราคาลดให้แล้วนะ ราคานี้เอาไปออกต่อได้เลยครับพี่ ปลัดขิกหลวงพ่อยึดวัดหนองจอก ตัวใหญ่ๆเลยพี่ จานเต็มเลย หกร้อยบาท ปลัดขิกหลวงพ่อกวย ตัวใหญ่มาก หกร้อยบาท ปิดตา พ่อทัพวัดทองพี่ถักลวด เก่า หกร้อยบาท พระสมเด็จบางขุนพรหมพี่ เกศบัวตูมในคิกุเดิมๆเลย หกร้อยบาท แล้ว นี่ก็พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เส้นได้ใหญ่ พิมพ์เส้นได้ คิกุเดิมๆเลยพี่ หกร้อยบาท อันนี้ เบแก้หลวงพ่อทับวัดทองสวยมากครับยังเป็นพระปิดตาถักเชือก ถักเชือกใช้ได้เลยเดี๋ยวพี่ หกร้อยบาท นี่นี่สวยพี่พร้อมตลับไปเลย พระกิ่งเนี่ยพิมพ์หน้าตั๊กแตนพิมพ์แต่งเปียกทอง พร้อมตลับนี่ก็ตลับจิวเวลรี่แบบเนี้ย สวยพี่ วัดบวรหน้าตั๊กแตนพี่แบบเนี้ย หกร้อยบาท แบ่งปันให้หกร้อยบาทนะพี่นะแล้วนี่ครับพระกิ่งวัดบวรพี่นี่ซ้อนองค์สององค์นี่สวยมาก เปียกทองครับพี่ พร้อมตลับไปเลย สวยครับพี่นี่ หกร้อยบาทปกติไลฟ์เจ็ดร้อยนี่พี่นะนี่ผมลดให้แล้วนะลดไม่ได้เลยพี่นะแต่หกร้อย หน้าปิดตาปูเอี่ยมวัดหนังอีกหนึ่งองค์นี่เนื้อสำริดแกงเงินนี่สวยมาก พร้อมตลับไปเลยคนองค์ก่อนเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าขายไปแล้วนะเหลือเนื้อด้วย สวย เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สวยมาก พี่วัดระฆังดูวัดระฆังไหม พี่ดูครับ สมเด็จวัดระฆัง เป็นไงสวยไหมไปดูองค์พระดีกว่า วันนี้อยากขาย ดูครับ พระประธานพิมพ์ใหญ่ สวยสุดๆเลยสวยที่สุดในโลก นี่ พระสมเด็จวัดระฆังพี่องค์นี้หกร้อยบาทแต่ถ้าพี่เอาตลับด้วยนะพี่ดูตลับนะ นี่ พี่ดูตลับ มันชุบนาคมานะพี่ นี่สวยเรียบเลยมีเข็มเรียบร้อย เฉพาะพระอย่างเดียวหกร้อยพี่ถ้าเอาตลับด้วยหนึ่งพันบาทง่ายๆเลย ง่ายๆเลยเนี่ย สวย เอาตลับด้วยหนึ่งพันบาทถ้าไม่เอาตลับถ้าไม่เอาตลับนะเอาพระอย่างเดียวหกร้อยครับแต่ถ้าซื้อตลับอย่างเดียวไม่ขาย โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ จะขายพร้อมพระ นะแต่ถ้าซื้อพระอย่างเดียวขายหกร้อยซื้อตลับอย่างเดียวไม่ขาย สวยมากพี่ตลับอะตลับปิดหลังด้วย สวย มาดูครับ เขี้ยวเสือ เสือเหลียว พ่อปาน เจ็ดร้อย เหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่ เก่าดีนะ หกร้อย ตะกรุดสาลิกาปุสุก หลวงปู่สุขตะกรุดสาลิกา หกร้อย พระซุ้มกอกู่ทุ่งเศรษฐีสวยมาก เอาสามร้อยมาสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะ ใครชอบองค์ไหนจับคู่เอาเลยนะ พระซุ้มกอนี่มีกำไลข้อแขนเห็นไหม ทรงเครื่องเนี่ย ลงรักสวยมาก สามร้อยสามร้อยคู่ละห้าร้อยครับพี่ หลวงพ่อไป หล่อโบราณครับองค์นี้ก็สวย สามร้อย มา ปิดตาปุ่นนาค ยังมีอยู่นะ จานเต็มเลย แบ่งปันให้นะเอาสามร้อย ปิดตาครับ นี่ไม่มีสะดือ อันนี้สามร้อย พระยอดขุนพล กุวัดไก่สนิมแดง สามร้อยเรายังมีสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะจับคู่ได้นะมีตะกรุด มีตะกรุดหลวงปู่สุข ปู่สุข ตะกรุดหลวงปู่สุข สามร้อย คู่กันไปเลยนี่ตะกรุดพ่อเดิม นี่พ่อเดิมนะ สวยเลยพ่อเดิม พ่อเดิม สามร้อย อันนี้ตะกรุด มีแกะเป็นปิดตาและหลักเป็นสิงห์ มีพระประจำวันพี่หลวงพ่อเดิมมีกิ่งด้วย ตะกรุดกำช้างครับพี่พ่อเดิม สามร้อยวันนี้อยากขาย นี่ก็ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนี่ถักเชือกลงรักเก่าๆ ปกติไลฟ์หกร้อยเนี่ยแบ่งปันให้เนี่ยผมเอาสามร้อยเนี่ย อี พี นี้ขายไม่ได้ขายหกร้อยเหมือนเดิมวันนี้อยากขาย ปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่เนี่ยพี่นี่สวยนิ้วคมๆเลย สามร้อยสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะจับคู่ได้เลยนะมีหลวงปู่ทวดเบตงนะพี่ เนื้อนวะ สวยมาก สามร้อย แล้วก็หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหลังเตารีดเนื้อนวะสวยมากไปดูครับ สามร้อย สามร้อยคู่ละห้าร้อยครับพี่สมเด็จวัดระฆังนี่ลงชาติแดงสวยมาก หลังยังสวยเลย หน้าก็สวย สามร้อย แล้วหลวงปู่สุขครับพี่ นี่พี่ สวยมากปู่สุขครับ สวยสุดๆเลยพี่ เรื่องโบราณด้วยครับเนี่ยเนี่ยสามร้อยครับพี่ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ